สวัสดีค่ะ พบกับเจนนะคะ กับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากคัดคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มาเสนอขายที่ดินด้านหลังนี้นะคะจำนวน สี่ไร่หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ เป็นสวนผลไม้นะคะ เป็นสวนกระท้อนค่ะต้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีทุเรียนค่ะปลูกประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นสวนพลูค่ะ หน้ากว้างนะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ ประมาณสักเอ่อห้าสิบหกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนน สามศูนย์สี่ ค่ะ ประมาณสัก สิบ กิโลนะคะ ถนนเส้น สามสิบสาม สุวรรณศรนะคะ ประมาณสัก เจ็ด กิโลค่ะ แล้วก็มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในเขตชุมชนค่ะ สามารถทำเป็นบ้านสวนได้เลยนะคะ เพราะว่า กระท้อนเนี่ยพร้อมเก็บผลผลิตแล้วค่ะ เนี่ยมีลูกเต็มต้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีบ่อค่ะ เป็นขุดบ่อไว้ใช้น้ำนะคะสำหรับรดน้ำผลไม้นะคะ บ่อนะคะก็จะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ตารางวานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่รอบๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเบียร์นะครับเชิญชมรายละเอียดที่ดินนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ครับนี่ครับด้านหน้าเลยครับ อันนี้ก็ปลูกเป็นทุเรียนนะฮะต้นนี้ก็ประมาณสามปีแล้วนะฮะนี่ครับ ทุเรียนนี่ปลูกเป็น ล้อมรอบที่เลยนะฮะตรงกลางก็มีอีกนะครับกลางสวนพลูก็มีทุเรียนต้นสูงอยู่แล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับผมแล้วด้านข้างนะครับจะเป็นแนวต้นกระท้อนนี้ครับจะเป็นแนวขอบเขตที่ดินนะครับ นี่ฮะ ต้นใหญ่เลยนะฮะมีลูกแล้วนะครับให้ร่มรื่นดีมากๆนะครับ นี่ครับต้นใหญ่ๆเลยครับแล้วก็ นี่ฮะด้านหน้าที่ก็จะมีเป็น อ่า ต้นกระท้อนอีกนะฮะ แถวนี้ก็จะทำสวนกันเยอะครับทำสวนกระท้อนทำสวนอ่า ทุเรียนสวนเงาะอะไรอย่างนี้ฮะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าของที่ดินนะครับนี่ครับ ติดถนนลาดยางอ่าติดถนนโทษโทษนะครับติดถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับจากเสาไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่ครับมาถึง ต้นกระท้อนนี้นะฮะ อันนี้คือขอบเขตด้านหน้านะครับ ที่ไม่ต้องถมเลยนะฮะแทบจะเสมอกับถนนเลยนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับที่นี่ นี่ครับสวยจริงๆครับ อันนี้กระท้อนนี่จะอยู่ด้านขอบเขตข้างที่นะครับแถวนี้ บริเวณรอบๆเขาก็ ทำคล้ายๆกันนะครับทำเป็นสวนพลูสวนกระท้อน แต่ว่าแปลงนี้ที่จะขายเนี่ยก็จะมี ทุเรียนมาเพิ่มเติมนะฮะหลายต้นนะประมาณ โอ้เป็นสิบต้นนะครับสิบกว่าต้นได้เลยนะฮะ นี่ครับต้นหนึ่งนี่ก็สามปีสี่ปีก็มีนะฮะ ต้นเล็กๆก็มีครับนี่ครับอันนี้ต้นเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็มี ข้างในกลางที่ครับต้นใหญ่ครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีร่มรื่นมากครับขณะที่ผมถ่ายทำก็ เวลานี้ประมาณ ประมาณอ่าสิบเอ็ดโมงกว่านะครับเกือบเกือบเที่ยงนะครับ นี่ครับ อ่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนเลยนะฮะก็จะใกล้กับโรงเรียน อ่าใกล้กับ ที่ว่าการอบต อ่าใกล้กับสถานีตำรวจ อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ครับ เงียบสงบบรรยากาศดีครับแล้วก็ไม่เปลี่ยวเลยฮะ จากด้านหน้าที่นะครับอ่าถนนคอนกรีตเนี่ยจะห่างจาก ถนนลาดยางเนี่ยเพียงแค่สัก หกสิบเจ็ดสิบเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ ข้างในที่จะมีต้นใหญ่อีกนะครับ นี่ฮะอันนี้สูงท่วมหัวเลยนะฮะ ต้นนี้ต้นต้นนี้ฮะสูงสูงประมาณ น่าจะสี่ห้าเมตรแล้วนะครับ ต้นในนู่นน่าจะหกเมตรละได้แล้วนะครับ นี่ครับ ด้านข้างเขาก็ทำเป็นสวนพลูเช่นกันนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นต้นกระท้อนอีกนะครับ นี่ฮะ ตรงบริเวณนู้นก็จะมีบ่อเล็กๆนะครับ ประมาณห้าเมตรคูณ คูณแปดเมตรนะครับ มีน้ำใช้ได้ตลอดปีนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นต้น ไม้เลื้อย อ่า น่าจะมะระขี้นกนะครับ นี่ฮะ เต็มสวนเลยฮะ เต็มใต้ต้นกระท้อนนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้หลังที่ เกือบเกือบหลังที่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้หลังแปลง อ่า พลูนะครับ ก็จะปลูกเป็นทุเรียนเช่นกันนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับผม เดี๋ยวผมพาชมด้านในที่นะฮะ นี่ฮะ ด้านในสวนพลูนะฮะ นี่ครับ นี่ก็ทุเรียนนะฮะ สูงประมาณ ห้าหก เมตรแล้วนะครับ ครับผม ท่านผู้ชมดูนะครับ สวยจริงๆครับผม ราคาก็ไม่แพงครับ สมน้ำสมเนื้อฮะ นี่ครับ อันนี้ต้นทุเรียนต้นนี้นี่ อืม อ่า โคนมันใหญ่ประมาณ ขาได้แล้วนะครับ หน้าแข้งแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ทุเรียน เขาจะปลูกทุเรียน เยอะค่อนข้างเยอะมากครับ อ่า คาด คาดไว้น่าจะยี่สิบต้นนะครับ ตอนนี้ที่ผมยังไม่ได้นับนะครับ แต่ดูด้วยสายตาน่าจะ ประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับ แล้วก็ แต่ละต้นนี่รอดหมดแล้วครับ ต้น อ่า โคนจะใหญ่หมดแล้วฮะ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าฝนอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวโดนฝนอีกปีหนึ่งผมก็ว่า สบายแล้วครับ ไม่ตายแน่นอน นี่ครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบที่สวน แปลงนี้เหมาะเลยครับ ทั้งมีทุเรียนที่เขาปลูกไว้แล้ว ทั้ง อ่า กระท้อนที่เก็บผลผลิตได้เลย แล้วก็ อ่า ตรงสวนพลูนี้ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็สามารถประยุกต์ ประยุกต์เป็นอย่างอื่นแทนได้นะครับ อาจจะทำเป็นแปลงผัก อ่า หรือจะดัดแปลงเป็น บ้านก็ได้นะครับ บ้านสวน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ระหว่างที่ผมเดินนี่ก็ลมเย็น สบายร่มรื่นนะฮะ จำนวนสี่ไร่หนึ่งงานหกสิบเจ็ดตารางวานะครับ อยู่ตำบลวังดาลนะครับ อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ นี่ครับ นี่ผมเดินมากลางแปลงสวนพลูเลยนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบ่อน้ำหลังที่อีกสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็นี่ครับ ทุเรียนแต่ละต้นนี่สมบูรณ์จริงๆฮะ ใบนี่เขียวสวยไม่มีรอยแมลงกัดเลยนะครับ นี่ครับ ดูแลดีจริงๆครับเจ้าของ ตรงนี้เขาก็มีระบบน้ำไว้ด้วยนะฮะ มีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถปลูก อ่า บ้านอยู่อาศัยได้สบายๆเลยนะฮะ ด้านซ้ายมือเขาก็มีรั้วลวดหนาม เป็นเสาปูนล้อมรั้วไว้ข้างๆที่นะฮะ ล้อมไว้หมดแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็ภูก็กำลังโตนะครับ นี่ครับ อันนี้ใบพลูนะฮะ สวนพลูแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะฮะ ปลอดภัยไร้สารเคมีแน่นอนนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ โฉนดก็เป็นเอกสารสิทธิ์ครุฑแดงนะฮะ พร้อมที่จะโอนได้นะครับ แบบถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระท้อนนะฮะ นี่ฮะ กระท้อนนะฮะ กำลังเขียวๆเลยฮะ มีมดไต่นิดๆ บรรยากาศบ้านๆนะครับ นี่ครับ ด้านข้างเขาก็จะเป็นกระท้อนเช่นกันนะครับ คือเขาออกแบบ อ่า เป็นกระท้อน ล้อมรอบที่นะฮะ ก็ช่วยในการให้ร่มรื่นร่มเงานะฮะ แล้วก็นี่ครับดูสังเกต สังเกตใบไม้นะครับ ลมก็จะพัดเย็นสบายนะครับ นี่ครับ ข้างหลังที่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะฮะ ก็จะมีบ่อน้ำบ่อหนึ่งนะฮะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ขุดไว้ค่อนข้างที่จะลึกนะฮะ แต่ดินก็ยังอยู่นะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้บ่อแล้วก็เอาคันดินที่เขาขุดไว้ อ่า ใช้แมคโครตบลงไปได้เลย ตบลงไปก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะฮะ เพราะว่าดินก็เขาไม่ได้เอาไปไหนครับ ดินก็อยู่ข้างๆ ข้างๆบ่อนะครับ นี่ครับ ดินที่นี่ดีมากครับผม นี่ครับ จะมีบ่อน้ำนี่ฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับ ประมาณสัก สี่ห้า เมตรนะครับ ความ ความขนาดนะ สี่ สี่ น่าจะ สี่ เมตรคูณแปดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ ตรงรอบๆบ่อก็จะมีต้นไม้ปกคลุมอยู่นะครับ อากาศเย็นสบายมากครับที่นี่ นี่ฮะ ตำบลวังดาลครับ อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีฮะ เดินทางจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวผมจะพิกัดแบบคร่าวๆนะฮะ ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิก็มาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบโล ถ้าเป็นอ่ารังสิตก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้นะฮะ จากชลบุรีก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกัน เดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงเศษๆนะครับ นี่ครับ อากาศดีมากครับ แล้วก็เจ้าของที่วางระบบน้ำไว้หมดแล้วครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถาม นัดชมได้นะครับผม ที่สวยๆ ผมคัดคุณภาพมาให้ลูกค้าแล้วนะฮะ ขอแค่ท่านมาดูมาชมแค่นั้นนะครับ นี่ครับ แปลงไหนไม่สวยผมไม่ลงนะฮะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ตลอดเวลาที่ผมขายนี่ผมก็จะพยายามคัดนะครับว่า ถ้าผมผมเป็นคนซื้อเนี่ย ผมจะซื้อไหมที่แบบนี้นะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยฮะ ก็ยังไงรบกวนกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจดำเนินการทำต่อไปนะครับ นี่ครับ กระท้อนสดๆเลยนะฮะ สูตรบรรยากาศบริสุทธิ์มากครับที่นี่